การบรรลุอรหัตผลหมายความว่า จิตมันไม่ยึดถือสิ่งใดๆอีกแล้วทั้งกายทั้งใจเนี่ย มันเห็นว่ากายกับใจนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็พูด พระองค์ก็พูดบ่อยมากเรื่องเนี่ยขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรากายกับใจไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เขาเป็นธรรมชาติ อย่าโง่ไปยึด ว่าเป็นเราเป็นของของเรา ไม่งั้นเราจะถูกธรรมชาติลงโทษในวัฏฏะสงสารในวัฏวนนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะใช้ชาตินี้ไป ให้มันจบที่ชาตินี้ วิบากอะไรจะเกิดกับเราเราก็จะยอมรับตามความเป็นจริง มันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นยอมรับอย่างนั้น มันคิดอะไรก็รู้อย่างนั้นยอมรับธรรมชาติที่มันคิดอย่างนั้น มันนึกอะไรก็ยอมรับการนึกอย่างนั้นธรรมชาติที่มันนึกอย่างนั้น มันมีอารมณ์อะไรก็จะรู้อย่างนั้นยอมรับอย่างนั้น ตามเหตุของมันตามธรรมชาติของมัน มีแต่รู้ในปัจจุบันอารมณ์อยู่ รู้แบบไม่ยึดมั่นถือมั่น แค่รู้แค่เห็นอาการของธรรมชาติเขาทำหน้าที่ของเขา มันมีอารมณ์ก็เพราะมันมีการกระทบไง มีการกระทบมาทางตาหูจมูกลิ้นกายอารมณ์มันก็เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เนี่ย เราก็รู้ตามที่มันเป็นนั่นแหละมันเป็นแบบไหนก็รู้อย่างนั้นแหละ รู้แล้วก็ไม่ได้อะไรไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไร ปล่อยให้มันเกิดให้มันดับตามเหตุปัจจัยของเขา นี่คือการที่จิตมันไม่ไปยุ่งกับธรรมชาติแล้วเพราะธรรมชาตินี้เขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นนี่แหละนี่คือรู้ในปัจจุบันขณะนี่ที่เรียกว่ารู้ตามความเป็นจริง